เขามีรักใหม่ ก็ช่วยอวยชัยให้เขา มอบช้ำมากำนั้นเรา ขอรับเอาด้วยความตรมใจ บุญเราไม่ถึง เขาจึงหลีกลี่หนีไป แยกทางห่างไกล เยื่อใยไม่เหลือเพื่อเรา ให้เขามีโชค ในโลกแห่งความหวัง เราช้ำดังกำเวนบัง เราก็ยังฝากอวยพรเขา ไปมีสุขล้น พบคนรักจริงเหมือนเรา เอ่ยบอกเบา เบา ว่าเราส่งใจให้พอใจดำหนักหนา แม้ลาคำเดียวไม่มี ลืมแม้เราคนที่ มีสัมพันธ์กันก่อน เขามีรักใหม่
ครับสวัสดีครับ
แล้วใครไม่ท้ออุทธร
สวัสดีครับ มา มาดูสาระดีๆก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังเพลงต่อนะจ๊ะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเหมือนเดิมนะฮะ พาทุกท่านมาดูแปลงพริกนะฮะ เหลืองอินโดนะฮะ จังหวัดลำปางนะฮะ เก็บเกือบ ยี่สิบ งวดละนะฮะ เยอะมากๆเลยนะฮะ อ่า ก็สามแสนลอยลำไปแล้วนะฮะ ก็ถือว่าในเนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่นะฮะ มันก็จะมีสภาพลักษณะอย่างนี้นะฮะ ถ้าเก็บนานๆนะฮะ มันก็จะมีเป็นใบแก่ อย่างที่แปลงไลฟ์สดอยู่นะฮะ ที่ อ่า สวยๆนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มค่าจริงๆฮะ ชัดเจนนะฮะ ฟันธงนะฮะ ไร่ละหนึ่งแสน แต่สภาพยังเก็บได้อีกนานนะฮะ น่าจะยาวไปนู่นละฮะ ใกล้ๆปีใหม่ค่อยโละกันทีหนึ่งนะฮะ ก็สวยนะฮะ ก็ยังสวยอยู่นะฮะ ตก <laughs> ยี่สิบกว่าแล้วมั้งเนี่ย ที่จำได้นะฮะ คร่าวๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นแปลงพริกที่สุดยอดจริงๆเลยนะฮะ สถิติตกถั่วเฉลี่ยไร่ละหนึ่งแสนจริงๆนะฮะ พริกเหลืองอินโดฮะ เหมือนเดิมครับ ฟังเพลงเพลงนี้นะฮะร้องครั้งแรกยังไม่ได้หัดเลยเพลงนี้ รักใหม่ก็ช่วยอวยชัยให้เขา มอบช้ำ มากำนันเราขอรักเอาด้วยความเต็มใจ คุณเราไม่ถึง เขาจึงหลีกหนีหนีไป แยกทางห่างไกล เยื่อใยไม่เหลือเผื่อเรา ให้เขามีโชคในโลกแห่งความมุ่งหวัง เราซ้ำดังกำเพนรัง เราก็ยังฝากอวยพรเขา ไปมีสุขล้น พบคนรักจริงเหมือนเรา เอ่ยบอกเบาเบา เราส่งใจให้ พร ใจดำหนักหนา และรักคำเดียวไม่มี ลืมให้เราคนที่มีความสัมพันธ์กันก่อน เขามีรักใหม่ แล้วไปไม่ขออุทธรณ์ฝากเพียงอนุสรณ์ไว้นอนจดจำยามฝัน เขาลืมรักเก่าอย่างเราไม่ปรารถนา สักชั้นเรามันเพียงกาเขาจะมาห่วงทำไมกัน อันใดผู้หญิง แท้จริงก็ดังทวัน ไก่ใครก็พัน ไก่กันก็จางลางลา <laughs> แหมฟังเพลงนี้แล้วสะดุดใจนะฮะคนรักทิ้งประมาณนั้นนะ รู้สึกว่าจะร้องไม่ค่อยออกเดี๋ยวน้ำตาตกแน่เลย อ่ะมาดูกันครับพริกเหลืองอินโดฮะถือว่าเพลงก็คือเพลงนะ เม็ดสวยฮะเม็ดสวยยังสวยอยู่นะฮะเกือบตกงวดยี่สิบกว่านะฮะยี่สิบกว่าครั้งนะในการเก็บ นะฮะเจ็ด เจ็ดวันนะฮะห้าวันเจ็ดวันครั้งนะฮะพริกแปลงนี้ก็ถือว่า เก็บได้นานพอสมควรนะยังไม่หมดเลยต้นยังสภาพยังแจ๋วแหววอยู่เลยนะสามสิบยังแจ๋วฮะประมาณนั้น นะฮะ พริกเหลืองอินโดฮะสถิติของเขาก็คือ นะฮะอ่าเพาะ นะฮะเพาะ อ่าสี่สิบวันยาวหนึ่งคืบลงต้นลงลงแปลงปลูกนะฮะอ่าแล้วก็รักษาดูแลนะฮะรักษาดูแล นะฮะรักษาดูแลก็
มีคนเคยบอก
อ่า อ่ารักษาดูแลนะฮะ หนึ่งสองสามสามเดือน นะหรือเก้าสิบวันนะฮะ เก้าสิบวัน อ่าแล้วก็ เก็บนะฮะ เหลืองแดงส้มอย่างนี้ฮะ เหลืองแดงส้มอย่างนี้นะฮะ สี่วันถึงเจ็ดวันครั้งสี่วันถึงเจ็ดวันครั้งนับยาวไปนะฮะ อ่าหกถึงแปดเดือนนะฮะ อ่าแปลงนี้ก็ ใกล้ๆสถิติเลยนะฮะ ตกถัวเฉลี่ยกันอยู่ที่ อ่า น่าจะอยู่ที่ หนึ่งไร่หนึ่งแสนจริงๆฮะราคาพอสมควรนะฮะประมาณนั้น นะในการปลูกพริกเหลืองอินโดนะฮะสถิติ อ่ายังยังไม่ขาดนะฮะยังพอดีพอดีอยู่นะฮะกลางๆนะฮะ ไม่ใช่สามไร่สองงานเจ็ดแสน <laughs> ใกล้เคียงเลยนะฮะตัวนี้นะฮะอันนี้สี่ไร่นะฮะแต่ก็ยังไม่หมดนะฮะมีลุ้นมีลุ้นนะฮะมีลุ้น นะฮะมีลุ้นแน่นอนนะฮะ มีลุ้นนะฮะใบมันก็จะแก่อย่างนี้ฮะแต่ว่ายังเก็บได้อยู่นะเม็ดยังสวยหรูอยู่ นะฮะเนี่ยเม็ดยังกิบกิบอยู่เลย นะฮะ เหลืองนะฮะ แดง นะฮะส้ม นะขาวแก่นะประมาณนี้เลย นะฮะ ก็ยังโอเคอยู่นะ ก็ถือว่าในการปลูกพริกเหลืองอินโดนะฮะแต่ละครั้ง ก็ยังถือว่าคุ้มนะฮะ ในการปลูก นะยังสถิติก็ยังอยู่คงเดิมก็คือไร่ละหนึ่งแสน นะถึงหก หนึ่งแสนหกหมื่นนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ถ้ารักษาดีๆนะฮะมันก็จะ ดกกว่านี้แน่นอนนะฮะชัดเจนเลย นะเพราะฉะนั้นแล้วในการปลูก พืชแต่ละอย่างนี้เราต้องคำนวณนะฮะว่า เราคุ้มกับการเวลาที่เราทำไปหรือไม่ นะฮะ ถ้าถ้าว่าแปดเดือนนะฮะ เรายังไม่ได้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อไร่มาครับน้าชัยยินดี พร้อมที่จะให้ แนะนำนะฮะ ชี้แนวทาง นะฮะทุกอย่างทุกเรื่องราวให้ปลูกพริกเหลืองอินโดในหนึ่งไร่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทกันครับ สนใจก็ทักมาที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า นะฮะเบอร์ไลน์นะฮะอย่าลืมนะฮะ ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามใครรู้ใครรานแลเป็นไม่ได้ ทหารอากาศองอาจคัดนองปกป้องฟ้า ไทยไตรรงพื้นใหญ่เทิดไว้สูงล้น จะอยู่หรือตายจะร้ายหรือดี ไม่เคยนายนี้ชีวิตยอมพลีไว้เป็นเบื้องต้น ลูกทัพอากาศสามารถวิชาเก่งกล้าทุกคนแต่แปลกพิกลจีบสาวไม่เป็น ทัพบกทัพเรือตำรวจเขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมน้อลูกทัพฟ้า จึงหาแฟนได้ยากเย็น มองเห็นสาวๆเดินเดี่ยวเกี้ยวก็เกี้ยวไม่เป็น จีบสาวมันยากมันเข็น ยากเย็นฝ่ากับเครื่องบิน มองส่งสายตามองหาสาวใดจะมีบ้างไหมใครหนอมีใจรักไม่สูญสิ้น ลูกทัพอากาศขาดรักพนอขอร้องยุพิน ไปขี่เครื่องบินกับ นะใช่ไหม <laughs> นะฮะงวดที่ยี่สิบฝ่านะไม่รู้ฝ่าเท่าไหร่นะนะจ๊ะก็ลืมแล้วนานนานนะฮะการปลูกพริกเหลืองอินโด ยังเม็ดสะพังอยู่เลยฮะ แต่ฟัดเงินแสนไปแล้วฮะ ทัพบกทัพเรือตำรวจเขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมน้อลูกทัพฟ้า จึงหาแฟนได้ยากเย็น มองเห็นสาวๆเดินเดี่ยว เกี้ยวก็เกี้ยวไม่เป็น จีบสาวมันยากมันเข็น ยากเย็นฝ่าขับเครื่องบิน มองส่งสายตามองหาสาวใด จะมีบ้างไหม ใครหนอไม่สูญสิ้น ลูกทัพอากาศขาดรักพนอขอร้องอยู่พิน ไปขี่เครื่องบินกับ นะใช่ไหม <laughs> ประมาณนั้นนะฮะตื่นเช้ามาก็บอกให้หัวเราะก่อนนะใครจะว่าบ้าก็ไม่รู้นะฮะเสริมเติมพลังให้กับตัวเองนะฮะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแปลงถัดต่อจากนี้นะฮะจะมีอีก สองสาม แปลงนะฮะ เดี๋ยวน้าชัยจะไปไลฟ์สดให้นะฮะแปลงแปลงต่อไปนะฮะถือว่าในความสำเร็จในการปลูกพริกเหลืองอินโดนะฮะ สถิติก็ยังคงเดิมนะฮะในหนึ่งไร่หนึ่งแสนหกหมื่นบาทไม่ขาดแน่นอนนะสี่ไร่ สี่แสน คิดว่า อย่างต่ำต้องได้แน่นอน ฟันธงครับ ท่านใดที่สนใจนะฮะมีเบอร์อ่ามีอ่าต้นกล้าตอนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น ต้นนะฮะอ่าพริกกะเหรี่ยงอีก ห้าหมื่น ต้นนะฮะอ่าก็ทักแชททักไลน์มานะฮะอ่าสั่งจองนะฮะพร้อมที่จะส่งให้กับถึงที่นะฮะพร้อมกับทำสัญญาประกันรับซื้อนะฮะถึงสวนกันเลยทีเดียว ทักมาที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า เบอร์รายณัชชัยสุดหล่อจ้า